สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆช่องบอลตามควายนะครับ เจอกันเหมือนเดิมครับกับผมสน FM99 นะครับ วันนี้ก็มาวิเคราะห์บอลวันอังคารนะครับ วันที่ 6 มิถุนายนนะฮะ ก็ยังมีฟุตบอลเยอะนะครับ โดยเฉพาะบอลช่วงเช้า มีทั้งโคปาลิเบร์ตาดอเรสนะครับ โคปาซูดาเมริกาน่านะฮะ ก็ถือว่าเป็นเหมือนแชมเปี้ยนลีกเวอร์ชันอเมริกาใต้นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเมื่อวานนี้เนี่ยขอขิงเนี่ยนะ เมื่อวานนี้เฮเต็มๆนะครับ ใครเชียร์ฟลาเมงโกโอ้โหขยี้วาสโกไป 4-1 ส่วนใครเชียร์ดีเฟนเซอร์เนี่ยโอ้โดนไปก่อนก็เลยเสมอกับมอนเตวิเดโอ 1-1 นะครับ นอกนั้นเนี่ยทีมอย่างทางด้านเดโปร์ติโวกูเอนกานี่ก็ชนะเดลฟิน 4-0 เพราะนั้นเมื่อวานนี้เนี่ยเข้า 2 ทีมแล้วก็เจ้า 1 นะครับ เป็นวันที่ดีเช่นเคย วันนี้ก็มีมาฝากเหมือนเดิม แต่ก่อนอื่นนะครับฝากด้วยใครอยากเข้ากลุ่มมาร่วมพูดคุยฟุตบอล หรือว่าหาทีเด็ด เรียกได้ว่าหาเพื่อนลุ้นเพื่อนเชียร์นะก็ add มานะครับ พิมพ์ at sign แล้วก็ SON แล้วก็ 99 นะครับ at sign สน 99 นะครับ อย่าลืมลิงก์ข้างล่างจัดมาได้เลยนะครับ ส่วนวันนี้ครับ3คู่เนี่ยก็คู่แรกให้มองที่เกมโคปาลิเบร์ตาดอเรสนะครับ เวลาตี 5แอตเลติโกพาราเนนเซ่นะครับทีมยักษ์ใหญ่ของบราซิลเจอกับลิเบอร์ตัดของปารากวัย คู่นี้เนี่ย เรียกได้ว่าเจอกันมานัดแรกนะครับพาราเนนเซ่ไปเยือนที่บ้านลิเบอร์ตัดแล้วก็ชนะมาก่อน 2-1 ถือว่าเรียกได้ว่าทำผลงานดีนะครับ ตอนนี้เป็นจ่าฝูงของกลุ่ม G ด้วย ส่วนฝั่งลิเบอร์ตัดเนี่ยอยู่อันดับ 3 นะครับ 4 นัดเพิ่งมี 6 แต้มก็ยังมีลุ้นเข้ารอบ แต่ก็ตามเนี่ยวันนี้มาเยือนบ้านพาราเนนเซ่ที่บราซิล ถือว่ารอดยากนะครับ เพราะว่าแน่นอนทีมบราซิลเล่นในบ้านได้แกร่งอยู่แล้ว ส่วนลิเบอร์ตัดเนี่ยมาจากปารากวัยก็ฟุตบอลแพ้ทางนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยกับเงื่อนไขแค่พาราเนนเซ่แค่ชนะก็ได้เฮให้เชียร์แอตเลติโกพาราเนนเซ่ได้เลยนะครับ ถึงแม้ว่าลิเบอร์ตัดจะเป็นฟอร์มทีมฟอร์มแกร่ง แต่ก็ดูแลต้านพาราเนนเซ่ยากคู่นี้ให้เชียร์พาราเนนเซ่เจ้าบ้านนะครับ นอกนั้นเนี่ยโยกมาเวลาตี 5นะครับ ก็เป็นบอลถ้วยเล็กหน่อยนะครับซูดาอเมริกาน่านะครับ เกมระหว่างเพนเนรอลของอุรุกวัยเจอกับดีเฟนซ่าจัสติเซียของอาร์เจนตินานะครับ คู่นี้เนี่ย ทางด้านเพนเนรอลอยู่อันดับ 4 เลยนะครับบ๊วยของตารางโอกาสเข้ารอบแทบเป็นศูนย์ละเรียกว่าไม่มีแล้วละกัน เพราะว่า 4 นัดแพ้รวดนะครับ ส่วนฝั่งดีเฟนซ่าเนี่ย 4 นัดมี 9 แต้มยังลุ้นเข้ารอบเต็มๆนะครับ แล้วก็คู่นี้เนี่ยเจอกันมารอบแรกดีเฟนซ่าอัดเพนเนอรัลไป 4-1 เลย วันนี้เนี่ยไปเยือนที่อุรุกวัย ผมเชื่อว่าดีเฟนซ่าน่าจะเหนือกว่านะครับ อย่างแย่คือเสมอแล้วก็น่าจะมีมุมเบียดชนะได้ เพราะว่าดีเฟนซ่าก็เป็นทีมที่เล่นนอกบ้านได้ใช้ได้อยู่แล้วนะครับ อย่างใน ฟุตบอลลีกของตัวเองที่อาร์เจนตินาเนี่ยเกมนอกบ้านก็มีชนะบาราคัส มีชนะบานฟิลมีเสมอซาโลเรนโซเพราะนั้นก็เป็นทีมที่เกมรับดีแล้วก็สวนกลับเก่งนะครับ คู่นี้เชียร์ดีเฟนซ่านะครับ นอกนั้นเนี่ยย้ายมาเวลา 7 โมงนะครับ ไปดูที่โคปาลิเบร์ตาดอเรสนะถ้วยใหญ่อีกรอบ เกมระหว่างอาเลนซาลิมาของเปรูนะครับ เจอกับแอตเลติโกมิเนโรของบราซิล คู่นี้ชัดเจนครับ ทางด้านเจ้าบ้านเนี่ยทีมจากเปรูมีดีแค่เล่นในบ้านนะครับ เสียงเชียร์ ส่วนฝั่งแอตเลติโกมิเนโรนี้ทีมใหญ่อยู่แล้ว แล้วก็เป็น เรียกได้ว่า รองจ่าฝูงของกลุ่ม G นะครับมี 6 แต้มเพราะนั้นคู่นี้เนี่ยลีมาถึงแม้จะอยู่ในบ้านแต่ว่า4เกมก่อนหน้าชนะเกมเดียวคือชนะลิเบตัดนะครับที่เหลือแพ้รวดส่วนมิไนโลเนี่ย2นัดหลังสุดชนะทางลีมาเนี่ย 2-0 แล้วก็มีชนะทางด้านพาราเนนเซ่ 2-1 เพราะนั้นวันนี้ผมว่า แอตเลติโกมิเนโรไม่แพ้นะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะเบียดชนะบุกไปชนะทางด้านอาเลียนซ่าลีมาได้เลยเพราะนั้นคู่นี้เนี่ยเชียร์แอตเลติโกมิเนโรจากบราซิลนะครับเพราะนั้นวันนี้เนี่ยบอลถ้วยเมกาใต้3คู่บอลเช้าแบบนี้นะครับชอบไปที่พาราเนนเซ่ชอบไปที่ทางด้านแอตเลติโกมิเนโร2ทีมในโคปาลิเบตาโตเรสนะครับแล้วก็บอลถ้วยเล็กเนี่ยโคปาซูดาเมกาน่าให้เชียร์ที่ดีเฟนซ่าจัสติเซียนะครับฝาก3ทีมระย้ำอีกทีนะครับอย่าลืมเข้ากลุ่มมาพูดคุยเรียกได้ว่าหาที่ดงทีเด็ดฟุตบอลแล้วก็หาเพื่อนคุยเพื่อนลุ้นเพื่อนเชียร์กันนะครับอย่าลืม @son แล้วก็99นะฮะเอานี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีครับ